สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบอร์ทุกท่านเด้อ พบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องตอนนี้พ่อน้องแก้มบุ๋มเพิ่นกำลังสิเก็บถ่านเนาะ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด ตอนนี้กำลังสิเก็บถ่านใส่กระสอบน้อยปะลุง สอบกับขายกับบ่ได้แพงดอกปะลุงไว้สอบหนึ่งสิบพัน
ตัวปัญหา อะไรพอกิ๊ก
สอบหนึ่งสิบพันกีบ
ตัวปัญหานะ
บุ๋มอย่าจะมาพี่
ตอนใหญ่นะ
มันไงนะ
ทอดนี่จ้าได้ถอดไปใต้นะ ปลายมันผ่านนะมอด
มันอู้ไปเนาะ อืม
ใจขาด
อืม
โอ้ยมาถ่ายถ่ายคนละลงจากหน้าเพิ่นเยอะนะเสียค่ายนะบ่มีสิเท่านั่นนี่ดอก
อืม
แต่ร้านเคยว่าเราบ่เชื่อแล้ว
เฮ้ยตาย ตายแล้วเนาะ เอาแกงออกมา ออกมาก็พอน้องแกบุ๋มเป็นคนเก็บ
ได้เติบแล้ว
สิพากันไปไซร้านกับแม่ใหญ่นี่ ข่าวงามบ่
บ่งามปานใด
อืม
แล้วพอบอกวีว่าบอกเอี่ยวมันหนีแล้วเพิ่นว่า
ดีดีดีแล้ว
อ่า
เออดีแล้วเนาะหน้าก็ไม่ได้ดำเลย
เออ
อ่า
วังน้ำบ่ได้ดำเราว่ามันไปยังไง
ไปเบิดเลยเนาะ
อ่า
มึงหนีเลยมันไม่พอว่าโอ้ก็กูสิรู้จักก็ดี
เขาก็สิวันนี้ไปยามใดก็บ่เห็นได้เทื่อบ่ได้มา
เออ เขาไปบ่เห็น
อืม
พอลงมันก็พอเดียวมันก็เต็ม เขาซื้อมาให้แล้ว อันนี้สิหายปัจจุบัน <coughs> สอบใหญ่นะสอบหนึ่งสิบแปดพันมันออกมันบ่มี มันบ่มีกระสอบ
แกมบุมกับพ่อเก็บถ่านพี่น้อง
อืมเก็บอันนี้เชือกพังไปอยู่น้ำกัน บ่เชือกพังแล้ว
เอาออกหน่อยลูกอืม
ก็อันได้เชือกพังเดือนหกบ่
เจ็ดพัน
อืม
เอาสิของ ของพ่อน้องแกมบุมพี่น้องที่เฮ็ดถ่านนี้ไป
ก่อนนะพ่อ
เฮ็ดถ่านขาย
โอ้ย
วันไปเก็บได้ไหมลูกไปจับกระสอบให้ลุงกิ๊กหน่อยไว้ข้าอีหลาบอกเก็บก็ไว้
นี่มาจับกระสอบมากูพี่
เก็บกระสอบให้บุ้มหน่อยไว้ล่ะ
เดี๋ยว
ไว้ลูกซอยกันไว้ไว้
อยู่มึงน่ะบ่ได้หาย
หาย
จับ
จับจับ
กระสอบนี่นั่งลงก็ได้ นั่งลง
มึงบ่ชื่อใส่บักชอม
แก้วก็ไปล้างมือนะ
อืม มันไงเด้อบุ้มเอ้ย
ขายซะขายให้เวียงนี้
บ่จัก
ลูกโดดสองมือ เราไปเก็บไปล้างมืออยู่ก็ได้
บ่มีตากล้องพี่น้องเอ้ยทั้งหน่อยแม่น้องแก้มบุ๋มก็
อย่าเอาพันค่ะอย่าเอาพัน
เก็บคือกันแล้วเนาะ อย่าเอาพันร้อยเอาขอเอาพันละผ้ามันสิบ่ขาวมันเด้
เอาทั้งสันมันนั่น
โอ้โหแล้วเอามา เร็วๆอ้วน
อย่ายากกัน
เอาแล้วญาติผ้ากันบ่แม่นแนวญาติเด้อ บุ๋มมันง่ายนะบุ๋ม
แล้วจะได้มันงามพอลูกมึงตัดเบิดเลย
บุ๋มมันง่ายออกออก เก็บอ้วนเก็บจังหน่อยปากกิ๊กสิเก็บซอยนี่เก็บ
อืม
ใส่ทั้งก้นมันบ่อยากแก็บได้เล็กน้อยสองตัวนี่เห็ด ขายนะสอบหนึ่งสิบพันพี่น้องเอ้ยสิบพันคือคันซาบาทกันเป็นเงินไทยก็ยังหลายโพดเนาะ
เดี๋ยวใส่ไป
อืม
ซาบาทกับสิบพันเลย
อืม
สอบหนึ่งสิบห้าบาทบ่ คันซาบาทก็เก้าพันบางหารเก้าพันสิบพัน
เงินเวียงได้สอบสิบเอ็ด
สอบหนึ่งซาบาทปลาลุงเลย เป็นเงินบาทกะ โปแพง
พอแล้วตัวนี้นะพอแล้ว พอ เออเอาตัวนั้นเออ พอพอพอแล้ว
เป็นไหวไหว
เก็บเก็บบอกว่ามันเคยเก็บนะคะ
เอาไปใช่ป่ะ
ตั้งไว้ไม่ได้ให้พอแป้งปากมันพี่ เอามาพี่เอามาทางแม่พี่
ตั้งแล้ว งุ่มเงียบ
อืม ฮะเสียงงัวไปนะ ว่าอ้วน
เดี๋ยวมาสิ อย่าเคาะมันหมุนแย่ เยอะสิ
แล้วเลยกินหน่อยนั่นนะ
จะเอาเต็มยังขักแล้วสำนักก็พอละ
น่าจะสองโบ
คือไม่ขี้ไก่
เขาก็บ่งามปีนี้นะมันอยากเป็นพยาธิเนาะ
อืม กูบ่ฉีดยาบ่
อืม เจ้าซีดบ่
บ่เหลือฉีดหยังแต่คุยกูยังบ่ได้ใส่
อืม
ดำกูก็ดำดำไปแล้วเขาดำมึงไปบอกว่าไปลงเอากานะกูก็ มึงดำมาเขาก็ฮุบกูเมื่ออัน กลัวอยู่บ้านกูไข่กูอิหยัง
อืม เป็นยังไข่แตก
อืม กูก็บ่ได้เฮ็ดหยังนำเขา
อืม
จะสิเบิดเดือนหนึ่งกูเลย เขาจึงได้ออกมา
อืม
ทั้งเป็นหมักไหม้ทั้งอีหยังเฮ้ยสารพัด
เที่ยงหน้านะบางกกเดือทุกเขามาอยู่ใหม่นะยังลูกเราเป็นยังคือฮอนอยู่โว้
เอาจากเลยเด้อเฮิงบ่ได้
คือร้องเพลงอยู่เวิ้งเวิ้ง
เฮิงบ่ได้เดือน
เมื่อก่อนนะแหละไปกุจิโล
ฮอน
อืม
อันนี้จะว่าฮอน
เสียงร้องเพลงเสียงยังเออกระเทกนะ
เดี๋ยวนะ
คนร้องเพลงสิบ่ได้เนาะ
อืม
โอ้ยนอนอยู่กับห้องอยู่กากากอยู่ กะย่านเฮากับปบลงมาหอดหวย
อืม อืมบ่จักได้กูเลย
เก็บเก็บเก็บอืมบักอ้วนก็เก็บเป็นเด้อปุ๊
เออใส่เต็มบ่คัก
มันง่ายนะลูกละบุ้มไปอยู่ทางบักอ้วนผู้บักอ้วนมันอยู่ถือกทางนะปุ๊ เอาตัวน้อยลงก่อนลูกมันง่ายออกออกบุ้ม ออกก่อนลูกผู้ไปอยู่ทางบักอ้วนพุ่น
เมื่อคนกูกัน
อืม
ปะปะปะ เดี๋ยวลองหำไปสอบนะ
ย่างลาดมาบ่
เออหลัดมาหนูนะ นี่นะหลัดมานี่ทำสิไป
อืม เทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งก็ได้ประมาณสามสิบสามสิบสองพี่น้อง ถ้าเป็นเงินเขาขายเป็นเงินกีบก็ได้เทื่อละสามแสนเนาะก็บ่ฮอดพันบาทดอกสามแสนนะ เพราะว่าพันบาทนะสี่แสนปลายสี่แสนห้าสิบหรือว่าสี่แสนหกสิบเนาะ บ่ฮอดพันบาทจักเทื่อ แบบนี้แหละพี่น้องเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นก็เฮ็ดถ่านเฮ็ดเตาแบบนี้แหละ เฮ็ดไปเรื่อยๆพอขายพอได้เงินใช้เนาะ ซื้อซอยในครอบครัว โตก็ดูดบ่ใส่แล้ว ก็ดูดมันนะ เออบักอ้วนก็เก็บเป็นเออ เอาตัวใหญ่ปกน้ำเด้อลูกบัดนี้ อืม อืม อ้วนก็เก็บถ่านสอดจังหน่อยมาอ้วนก็ไปกรุงเทพปลาแล้วนี่ อ้วนไปกรุงเทพสิซื้อหยังมาฝากปากี้นะอ้วน
แบบมาแบบไหนเป็นบ่าว
สิได้หยังมาฝากนะ
ฮะ
มึงสิซื้อหยังมาฝากนะ บอกว่าที่สามีทงเดียวมาฝากกูนะ <laughs> พอหยอกหลานพี่น้องเลย มึงไปกรุงเทพกูก็บ่มีหมู่แล้วบ้านนี้
เดี๋ยวอ้วนมาไม่ได้เอาไหนเป็นสาวเลย
โอ้ย ยันซ้ำเก่าหันเลยนาง มันง่ายลูกมันง่ายพอพันแต่มันง่ายออกก่อน ออก ให้ซุมเจ้าไปอยู่ทางนั้นซุมเจ้าคือมาทางนี้บอก
มันแดด
โอ้ อืม อย่าลืม เก็บใส่ใบไม้ จักหน่อยเขาก็ไปเก็บคือกันละพี่น้องตอนนี้ก็ยังถ่ายคลิปมาป้าลุงเบิ่งก่อนเนาะ เพราะว่า บ่มีมือกล้องป้าลุงเลย ได้เถื่อละจักสอบก้อยนี่นะ ได้อยืดเถื่อละสามสิบ เถื่อละสามสิบสอบ มันง่ายไปอยู่ข้างพุ่นแม่มา
มันแดดค่ะ
เจ้ากินข้าวเช้าและ อืมอย่าซับแยงดิ เพิ่นนอนหน้าก็หาสิถามมาพี่น้อง คอยว่าข้าวเฮามันบ่อยากพอปุยเนาะ อยากอยากเอามาใส่อีกจักสอบคอยว่า เออเก็บลูกเก็บเก็บเออ สวยกันอืมแบบนี้แหละอ้วน
เก็บโป
ขี้ไก่โป้ก็บ่เอาติลูกเอาตัวใหม่
โปกับผับ
มันแห้งบ่ต้องพับก็ได้ ว่านแม่ใหญ่เจ้าบ่ได้เฮ็ดปวกบ่ โอ้ยคันว่านั่นน่ะ ข้อยก็บ่ไปหาหัวมันเท่านั้นแหล้ว โอ้ยลอยก็เก็บเป็นเนาะ นี่มันเก็บได้ซองเลยเด้อนี่ เก็บเก็บอืม อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมคลิปต่อไปหลายๆขอขอบคุณหลายๆเด้อ
สบายดีป่ะลุง
ที่ให้กำลังใจแม่น้องแก้มบุ๋มโดยตลอดปะลุงเอ้ยสบายดี
เก็บต่อปะลุง
ไปแล้วปะลุงเอ้ย